โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เรามาพบกับช่อง PJ The Boy อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาฟาร์มรหัสเก่า PJ The Boy สองสาม เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ทุกอย่างน่ะมันดี เออ แต่ไม่ต้องดีมากหรอก แล้วคือตอนนี้นะผมตั้งเป้าหมายเลยก็คือ map Blox Fruits ในนี้ผมจะเล่นให้ถึงเลเวลตัน ซึ่งตอนนี้เลเวลใน map Blox Fruits ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามเลยนะครับ ผมยังไม่ค่อยได้ฟาร์มเยอะนั่นเองแต่วันนี้มาฟาร์ม memes sea ก่อนให้ถึงเวลสามร้อยนั่นเอง ประมาณสามร้อยยี่สิบเออถึงสามร้อยยี่สิบเออ เพราะว่า <coughs> เราอยากตั้งเป้าหมายให้ไอ้รหัสเนี่ยเออ คือมาให้มันเซียนกว่าไอ้อันนั้นเลย ไอ้ไก่ตังของเรา เพราะว่าไก่ตังของเราคือมันคือมันดีอยู่แล้วอะ Blox Fruits ก็เวลตันมีอะไรหมดแล้วอะ ส่วน memes sea นี่คือไม่ต้องห่วงครับ ฟาร์มแป๊บเดียว เจ้าถึงพันก็ได้นะ แต่ผมไม่เอาดีกว่า ตอนนี้เวลห้าสิบแล้วนะ ตอนนี้เราใช้ผลน้ำแข็ง ผมไม่ได้สุ่มมาแต่ผมเห็นคนทิ้ง เราเรามากดมีสปากัน อันนี้เราก็ฟาร์มง่ายๆกันเลยครับ เฮ้ย ผมก็ได้สองตัวแหละ มันแย่งคนฟาร์มใช่ไหม ผมเข้าใจอ่ะ เพราะถ้าเกิดผมรู้เยอะผมก็แย่งคนฟาร์มจริงๆอ่ะ ผมผมมันไม่เรียวเกียร์เหรอ ได้ ผมจัดให้ ได้เลยเอาไปกิน แย่งฉันดีนักนะ ในเวลามันจะวิ่งเอาตายครับตายครับพี่ เออสองตัวสองตัว มาผมหลังจากที่ไฟหายไปพวกเราก็เล่น Free Fire กันสมันเลย ก็ก็ทิ้ง Roblox ไปอ่ะ พวกเราอ่ะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการฟาร์มสุดยาก อันนี้อะไรอ่ะประตูเอนดี้ไหมครับ อีกแล้ว โอ้ได้สวยครับ ได้มาแล้วสองเวล ตอนนี้ผมจะไปหาผลไฟมาก่อนในการสุ่ม ตังค์มีแสนหนึ่งแล้วนะฮะ มา สุ่มกันจะได้ผลแดงไหม โอเคจะได้ผล diamond เก็บเถอะเก็บเถอะ store ไว้นะครับ แล้วก็อีกผลลิงก็เลยกัน ขอให้แดง ขอให้แดง อะไรวะ ต่อต่ออีกแค่ครั้งเดียวพอ ขอผลสีแบบ legend ก็ได้อะ ขอ legend เถอะ legend เถอะ legend เถอะ โอ้โห ได้ผลเกลือ เกลือทุกครั้ง ผมนี่ก็เจ้าของความเกลือ ยังไม่ได้ฟาร์มเลย ผมจะหาไม้แขวนเสื้อมาก่อน ทุกอย่าง เกลือหมดเลย โอเค นี่นี้ นี่แน่ตาม นี่แน่ กด skill ทีนี่มันเหมือนฆ่าตัวตายเลย นี่รหัส PJ Boy สองสามเนี่ยแต่ใช้ผมไม่ลืม ผมขี้ลืมอ่ะ เมื่อก่อนผมจะขี้ลืมนะแต่เดี๋ยวนี้ผมขี้ลืมมากแกล้งฉันมากเหรอ ผมอุตส่าห์จะบินหนี ผมก็อัพ stack ตอนนี้ stack ผมมีเรียง โอเค อัปเกรดอัปเกรด อัปเกรดเรือมาซะเจ็ดร้อย เอาเรือมาเลยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทครับ ไม่อยากโม้อะไรเยอะ นี่ไงล่ะ มาดิ ตีกับบอทไม่ค่อยสนุกนะ ชอบตีกับบอทอ่ะ มันเหมือนแบบตีกับตัวอะไรก็ไม่รู้ ใครเราได้เวลมา ก็เพิ่มอันนั้น เรื่องฟาร์ม เขาก็ช่วยกันนะในนี้ที่แบบ การศึกษาคือนั่นเอง คือทุกคนจะช่วยกันเป็นกลุ่มนะ ทุกคนจะช่วยกันเป็นกลุ่มเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ช่วยกัน เราก็จะฟาร์มเวลไม่ได้ นั่นเองนะ ในเวลาสี่พบป้า ต้องฟาร์มคนสามัคคีกันนะ ได้คนละหมื่นห้าหรือเปล่า ได้พันห้า ก็ดีอยู่นะ ได้มาประมาณ นี้ ออกจากครั้งนี้ลืมตีพระเจ้า นี่เลย ถึงเวลามันยังยืดลูฟี่ ตีทีผมไม่เข้าแล้ว ทีนี้ก็หมดเธอหวานเจี๊ยบ ฟาร์มถึงเวลร้อยก่อนนะตอนนี้เราไปสามร้อยเลย เยอะกว่าเลย ต้องเวอร์ก่อนนะ เพราะมันเป็นรหัสเก่า รหัสของเรารหัสที่เรารักปั้นเอง แต่ไก่ตันผมจะเอาไว้ถ่ายคลิปไปเรื่อย อันนี้ผมจะถ่ายนานขึ้น อีกไม่นานทุกคนอาจจะเห็นผมร่างเต็มตัวแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูรูปเลย ก็คือคลิปเนี่ยที่เพื่อนผมแบกอะตอนนี้ทุกคนอาจจะต้องเห็นเพื่อนผมเป็นตัวนั้นที่อยู่แรงแดงมีสี่สี่ นั่นเองถ้าอยู่ในจานแบบเป็นอะไรที่เวอร์มากแต่เพื่อนผมก็คือ เขาก่อนมันรีแรงอะอืม ไม่รู้อะว่าแล้วทำไมผมอะ ผมไม่รู้จักว่าตัวเองไงแหละ เล่น Roblox พูดถึงเรื่อง Free Fire เออตลกไหมทุกคน เล่น Roblox พูดถึง Free Fire ก็ช่วงนี้ผมสร้างใจ ผมก็รัก Roblox นะ มาเล่นเร็วๆนั่นเอง ผมก็ยังจำได้อยู่ ว่า Roblox มันเป็นยังไง อาจจะลืมวิธีเล่นไปบ้างนั่นแหละ ว่าไป ได้ บ้า ไปครับไปดูที่เรื่อง ฟอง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  นู่นไหม มันชื่อเจนน่าหยอกหยอกหยอกมันแฮกเกอร์ ไม่ใช่เจนนี่มันคือเจนนี่อ่ะ ก็ตีได้อย่างสบาย บายบาย ตีได้อย่าง นี่ <coughs> มาได้แล้ว ตอนนี้ไม่ดูเวลอ่ะ เนี่ยฟาร์มกินจริงๆเลย ผมเวลเท่าไหร่อะผมอยากเอาเวลร้อยอะไรอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวพ่อหนุ่มหมดแล้ว คือผมสอนวิชาผมคิดมากนะ แล้วก็โมจิก็ได้ อ่ะ ปึ๊บขอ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 ดีๆ มันได้แต่ไก่ไก่อะ ไก่ โอ้ ขอขอบนหน่อยพ่อหนุ่ม ดีนะเขามาสุ่มพอดีเลย ยายายา ผมขอบนครับ ขอบนดิ สงสัยเขาน่าจะยืนสุ่มแบบเหมาเลย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย มันจะแปลกๆว่ะ เออตัวนี้คืออะไร ทุกอย่างในแบบนี้มันแค่จะเป็นมีม หอมซื้อมาสมบัติศูนย์บาท เอาขอบนพ่อหนุ่ม ขอหนุ่มขอบน ได้แล้วผมกินอ่ะ เอา ไก่ ไม่ให้ไปซะแล้ว ช่างมันเถอะ ฟาร์มต่อให้มันดีขึ้นดีกว่า จากต้นคลิปที่เหลือตังค์แสน ตอนนี้แหละ วันนี้เราทำคลิปให้เร็วหน่อยนะคือ เล่น Roblox แต่พูดถึง Free Fire ด้วยก็คือผมไม่ได้ลืม Roblox นะจริงๆผมก็พูดแบบ ก็แล้วก็กับ Free Fire แหละที่สุดจริงๆนะ เออเอาว่าช่วงนี้ผมเล่น Free Fire เป็นหลักไง ก็คือเกือบเกือบเกือบจะลืม Roblox เออหยอกหยอกผมไม่ลืมหรอก Roblox ยังไงก็เพื่อนสนิทผมเล่นเยอะ Free Fire ที่ผมเล่นผมกด ไม่ทันยุคเฉยๆเพราะตอนแบบพูดผมผมไม่ทันไง คือเพื่อนผมเล่นหมดแต่ตอนนี้คือ Free Fire เออเพื่อนผมก็ผมก็เล่นทัน นี่ผมก็เล่นกันอยู่ ตอนนี้เขาพูดกันไป ซึ่งอ่าเพื่อนผมนะในคลิปแบกผมอะตามที่ผมโชว์ไปในต้นคลิป คือ นะเพื่อนผมอีกไม่นานก็จะเห็นเพื่อนผมในร่างบูแหละแดงๆ ตอนนี้ผมก็ไปไต่ rank นะ rank เท่าเดิมก็คือ เอช ไอ วี นั่นเองใน ซี วี เพื่อนผมส่วนใหญ่เล่น ซี ซี กับหมาป่านะแต่อันดับคือเพื่อนผมไม่ค่อยเล่นแต่เพื่อนสนิทก็ตอนนี้ rank เท่าผมในแต่อันดับ โกสองนะครับแต่ผมจะไต่ขึ้นโกสามแหละ แล้วก็ตีแข่งกัน นะสามัคคีกัน สามัคคีคือพลังเนี่ย อย่างว่าสามัคคีก็คือถ้าเกิดเราช่วยกันนะ มันก็จะทำให้เรา เก่งกัน เราพูดไปเรื่อยๆเลยทำไมเลเวลเลเวลมันยังไม่ถึงสามร้อย เช็คการอัดแป๊บ โอเคยังเก้านาทีอยู่ ถ้าเก้านาทีแล้วก็สวยเลย มาตีต่อครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเช็คการอัดละ เปิดไมค์ไม่เปิดไมค์ผมไม่สนนะ เน้นแต่การฟาร์ม แต่เราจะไม่เปิดไมค์ไม่ได้ นะครับเราต้องเอาให้เต็มที่เลย โอ้ยใส่ skill ทำไม ได้แล้ว อืมมีความยากอยู่นะ แล้วแต่เท่าเดิมเลยเนี่ย ความตลกไหม เล่น Roblox แต่พูดถึง Free Fire คือผม เล่น Free Fire นะผมผมก็ชอบ เย่ ตัวอัพแค่หนึ่งเวลเอง กาก นะครับ มาสุ่มกัน โอเคเราได้ผลบอม เหมือนกัน กินเลย แค่นี้แค่สอง แป๊บนึงทุกคน ว่ามาวิ่ง ไปทุกคนมาแล้ว ไปแล้วทุกคน อ๋อ ผมต้องต่อ อี พี ไปเรื่อยๆนะวันนี้ไปถึงเวลร้อยก่อน ยังไม่สามร้อย แป๊บนะทุกคน โอเคครับทุกคนมาต่อกันเลย เมื่อกี้ผมไปเช็คข้างล่างอยู่ว่ามีอะไรผิดพลาดไหม นะ ไม่อยากอยู่กว่าเดิม เก็บเข้าไปใส่ของต้นมะม่วงแล้ว ผมทำยากกว่าเดิมเลย มาสเต็ปแป๊บ เน้นไปที่นี่นะครับ แล้วก็ อัปเกรดไปซะ เขาเรียกสองพันห้าแล้วนะ มาดูกัน ว่าผมจะสุ่มของได้ดีไหม เล่น ผมเก็บตังค์ให้หมื่นบาท เพื่อซื้อไม้แขวนเสื้อนั่นเอง อยากได้ไม้แขวนเสื้อ <coughs> ห้าหมื่นบาทเองนะ ลิปปี้ ตามมาพี่เออสวย เราจะวิ่งวิ่ง ปึ๊บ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  และตาม เพื่อนมันลูกพ่อ มาด่วนเฮ้ยกองใส่ผลผมหยิบไปฝอยเพียบเลย ผมหยิบฝอยไปเพียบเลย ฝอยเพียบเลย เจ้าของดี เฮ้ยเจ้าของในตัวครับ ขอผลในตัว อยากได้ผลในตัว มีไหม ไม่มีด้วย ก็สตอ แล้วก็ดอก เสียคนเขาไม่เอากันหรอก ก็ตอเก็บไว้นะ เพื่อแจกผู้เล่นใหม่ไม่ผลงง เมื่อกี้คือแบบโอ้โห แจกกันเพียบเลย ผมก็ถูกใจ เอาพี่ขอผลหน่อย ยืมนิ่งเลยอ่ะโอ้โห อดเลยเออขอผลซิกมา ผม drop ให้ผมเอา drop ให้เย้ ก็ได้มาแล้วผลซิกมามากินกันนะ เอาโซโล โอเคเขาแจกผลให้เรา อ๋อครับพี่ผลไฟผลไฟ ไฟพอไม่ง่ายโอเคพอไม่ง่าย นิสัยดีนะคนแบบนี้ เดี๋ยววันหลังตอนเราเวลเยอะขึ้นเราต้อง เอาอะไรมาตอบแทนเขาหน่อย นะเพราะว่าคนแบบนี้นะหายากในเกม สังคมเกมสมัยนี้มันมีทั้งดีแล้วก็แย่นะ นะ คนนี้อาจจะแค่ร้อยห้าสิบผมแย่อันนี้ก็แค่หนึ่งร้อย คือเส้นทางสู่การฟาร์มเงินฟรี เวลา เวลาครับ โอ้โหซิกมาจริงเลย ฟิว รู้สึกว่ามันมีไก่อยู่ไอ้ผลซิกมาเนี่ย จริงๆ ผมไปที่เก็บผลดีกว่า เฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทำไมพ่อหนุ่มเอาผลซิกมาไปใส่บนหัว โอเคเราเจอพ่อหนุ่มนิสัยดีคนนี้คนเดิม เฮ้ยเขาจะได้ผลเลย เขาจะไปวางฝอยบนนู้น เราไปเก็บฝอยจากต้นมะม่วงกันเลย เฮ้ยได้ผลอะไรเฮ้ยผลไฟเหรอ ขอผลในตัว กินเก็บผลโอเคเรากินเลย มา เฮ้ย ขอหน่อยขอหน่อยพ่อหนุ่ม ขอหน่อยขอหน่อยพ่อหนุ่ม ขอหน่อยขอหน่อย เย้เราได้มาแล้วผลหิมะ เราสตอไว้ทั้งคู่นะครับ ต้นแบบนี้หายาก จะได้ฟาร์มไวนั่นเอง ไอ้ที่มันคือบอสกันนะครับ ได้เวลาแล้ว ที่มาฟาร์มมัน สนุกสนาน นั่นเอง มาคลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยนะเพราะผมไม่ค่อยสบาย ไอ้ที่เราซื้อไม้แขวนเสื้อให้ได้ โอเคได้เว้ย สู้ ต้องสู้ ถลายพื้นถลายพื้นครับ เย่พ่อหนุ่มผมโมจิมาช่วยเรา ผมเข้าใจผมเล่นแมปสามัคคีกับบอกพูดอีก โอเคในที่สุดเราก็ได้สามตัว สุดท้ายผมก็ซัดเอง ไม่นะไม่นะเดี๋ยวผมตีเองนะ เวลาเวลา เวลาฮีโร่ เย่ ปึ๊บปึ๊บ ผมจะกลายซูเปอร์แมน ที่จะช่วยทุกคน จะช่วยไอ้ฟอปป้า จะช่วยชีวิตแก เอาไว้ถ้าแกไม่อยากตายก็ แกเอาผลโมจิซะ ผมไม่รู้จริงดิแต่ผมจะปล่อยตัวตาย มาคุยกัน ได้ของกิน เร็ว เก่าอะ อยากรู้ว่าตอนเก่ามันจะไก่แค่ไหน ได้ ผมเก็บตังค์ได้ครบห้าหมื่นแล้วเว้ย ครับผม ลองปล่อยซากทิ้งนะ นะครับ โอ้ นี่มีคนมาช่วยฟาร์ม มันก็สามัคคีกันไป เมืองไทยคือเมืองสามัคคี มา โอ้ อ่ะได้ อีกแบบนึงนะ ใกล้ถึงความจริงที่เราต้องการแล้ว โอเคเรามีตังค์ห้าหมื่นบาทแล้ว ซื้อไม้ของเสื้อ หรือว่าผมต้องฆ่าบอสดีกว่า เพราะว่าผมสัญญาว่าจะเก็บยากิน ตรงคนกับเพื่อนแบก นี่ครับ เมื่อกี้ผมเผลอหยิบไป ผมก็เลยมาคิดใหม่ ก็ต่อกัน นะครับ ไม่ไหว <coughs> เราไม่ไหวไม่ได้แต่เราเหนื่อย เราปวดแขนปวดหลังหมดแล้ว อีกแค่ ไม่กี่อัน <coughs> มันก็ถึงความจริงแล้ว การจะได้พักผ่อน ผมรอเวลานี้มานาน ให้ขึ้นเลิฟเลเวลหนึ่งร้อย สุดท้าย สามร้อยให้อีลีน่า อีลีน่าสองร้อย ฟอร์มปีศาจสามร้อย นะฟอร์มรหัสเก่าผม อยู่นะความทรงจำดีๆผมก็อยู่ในรหัสเก่านะ อ่ะสุดท้ายเราก็ได้มาแล้วเวลหนึ่งเวลหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ ไปซื้อไม้แขวนเสื้อกัน ถ้ำ ได้มาแล้วไม้แขวนเสื้อ แค่สองหมื่นห้าก็ไม่บอกแต่แรก โอ้ จะตังค์กันหมดเลยทุกคน โอ้ แสดงว่าที่เราฟาร์มตังมาก็บ่มีประโยชน์สิ มานี่สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ